บนโซเชียลมีการแชร์สุดยอดวิธีกำจัดน้ำมูกให้ทารก ห้า วิธี ทั้งการใช้ cotton bud ลูกยาง เครื่องดูดน้ำมูกอัตโนมัติ เครื่องดูดน้ำมูกด้วยสายยาง และใช้ยาหยอดจมูก หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองกันนะครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี กรมการแพทย์ วิธีแรกเขาบอกว่าให้ใช้ cotton bud
ก็สามารถใช้ได้นะคะเป็นการซับแต่ว่าไม่ได้เป็นการกำจัดเป็นการช่วยระบายมากกว่าเด็กเนี่ยปกติแล้วรูจมูกหรือว่าทางเดินหายใจจะเล็กอยู่แล้วถ้าเด็กดิ้นไม่ให้ความร่วมมือก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บก็ได้เพราะว่าบางทีเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เข้าใจผิดว่า cotton bud มันมีความรู้สึกเหมือนเราแหย่หูถ้าแหย่หูเกิดแหย่เข้าไปลึกเด็กจะเจ็บแล้วยิ่งถ้าไปทิ่มบริเวณในโพรงจมูกซึ่งเป็นเส้นเลือดที่มาเลี้ยงข้างในเนี่ยก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้เราไม่ควรจะแหย่ลึกจริงๆใช้ผ้านุ่มๆหรือสำลีก็ได้ค่ะค่อยๆซับออกมานะคะก็จะคล้ายๆกัน
สอง ดูดน้ำมูกของเด็กด้วยลูกยาง
ลูกยางเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอายุเด็กด้วยถ้าเป็นลูกยางแล้วเด็กดิ้นมากๆนี่อาจจะเกิดอันตรายได้แล้วก็การดูดเนี่ยลูกยางจะมีจุดอ่อนนิดหน่อยตรงที่ว่าปลายมันค่อนข้างเล็กเนี่ยมันจะไม่เป็นระบบปิดก็จะดูดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วทั้งที่ถ้าเกิดคุณพ่อแม่ไม่ชำนาญแหย่ลึกเกินไปก็อาจจะเสี่ยงกับการบาดเจ็บได้เพราะนั้นน่ะอาจจะเป็นเด็กที่ต้องมีการห่อตัวดีๆหรือว่าทุกข์ทรมานจริงๆ
สาม ใช้เครื่องดูดน้ำมูกอัตโนมัติ
ปกติเราใช้น้อยมากนะคะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขนาดนั้นอุปกรณ์ที่มันมีมอเตอร์มีไฟฟ้าอะไรเนี่ยมันต้องดูว่ามันได้ผ่านการวิจัยหรือการรับรองมาตรฐานหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้สินค้าหาซื้อได้ง่ายใช่ไหมคะจากประสบการณ์ส่วนตัวใช้แบบบีบมือดีกว่าค่ะมันจะได้ไม่แรงมากเกินไป
สี่ ใช้เครื่องดูดน้ำมูกด้วยสายยาง
ส่วนใหญ่ไม่แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ที่บ้านนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการที่ดูแลโดยบุคลากรทางการแพทย์สายยางต้องมีมาตรฐานต้องมีความนิ่มพอสมควรสัมผัสเราต้องรู้เลยว่ามันไม่บาดเจ็บโพรงจมูกเด็กถ้าไม่ใช่สายยางผิดหรือคุณภาพไม่ดีมันก็อาจจะบาดเจ็บได้เลือดออกได้ค่ะบางครั้งเนี่ยเด็กจะดิ้นใช่ไหมคะดิ้นไปแล้วถ้าเราแหย่ลงไปลึกอ่ะบางคนเนี่ยยิ่งแหย่ในคอด้วยนะบางคนต้องการดูดเสมหะเนี่ยถ้าไม่ระมัดระวังไปกระตุ้นให้หลอดลมบีบเกร็งได้
และ ห้า ใช้ยาหยอดจมูก
ยาหยอดจมูกจะมีสองแบบนะคะแบบหนึ่งก็คือเป็นเหมือนละลายน้ำมูกที่แห้งกรังอาจจะอุดตันอันนี้ก็เป็นน้ำเกลือหยอดจมูกอันนี้ใช้ได้แต่จะเป็นน้ำเกลือทางการแพทย์ไม่ใช่น้ำเกลือที่เราทำเองส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นยาที่ลดอาการบวมของเยื่อบุโพรงจมูกตัวนี้เนี่ยหลักการก็คือว่าเราจะต้องเคลียร์น้ำมูกก่อนจะใช้ยาตัวนี้ถ้าเคลียร์น้ำมูกแล้วหรือน้ำมูกแห้งแล้วแต่ว่ายังหายใจติดหายใจไม่ได้ต้องอ้าปากหายใจเนี่ยซึ่งเด็กเล็กจะทำไม่เป็นอันนี้ก็จะเป็นยาลดอาการคัดจมูกเป็นยาออกฤทธิ์โดยเฉพาะซึ่งยาตัวนี้มีข้อจำกัดในการใช้เราจะไม่ใช้เกินสามวันแล้วใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆ
แล้วถ้าใช้ยาหยอดลดอาการบวมของเยื่อบุโพรงจมูกเกิน สาม วันจะเป็นอะไรไหมครับ
ถ้าหยดบ่อยเกินไปใช้ติดติดกันแล้วเกินสามวันเนี่ยมันเกิด rebound คือมันจะบวมหนักกว่าเดิม นะคะเป็นอาการข้างเคียงของยานั้นอย่าไปใช้เองหรือถ้าใช้เองก็ต้องใช้เป็นครั้งคราวแล้วก็อ่านฉลากดีๆ
คุณหมอบอกว่าน้ำมูกไม่จำเป็นต้องกำจัดให้หมดไป
คือน้ำมูกนี่เราไม่จำเป็นต้องกำจัดนะคะน้ำมูกเนี่ยมันเป็นกลไกของร่างกายอยู่แล้วในการที่จะเคลียร์เชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อโรคออกมาจากร่างกายเพราะถ้าเกิดไม่มีน้ำมูกมันก็จะไม่ไหลออกมาเชื้อก็อยู่ภายในอาจจะลงปอดด้วยซ้ำไปนะแต่เราจะแก้ไขก็ต่อเมื่อว่ามันเกิดความทุกข์ทรมานสำหรับเด็กก็ซับออกเท่านั้นเองค่ะ
และถ้าเด็กมีน้ำมูกเราควรทำยังไงครับ
ถ้าเด็กยังใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติสุขอยู่ยังกินได้เล่นได้นอนได้มีน้ำมูกบ้างแต่สั่งทิ้งไปก็จบคุณแม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยประคับประคองร่างกายอย่าไปทำอะไรให้มันมีการกระตุ้นให้มีการระคายเคืองทางเดินหายใจมากขึ้นเช่นหลีกเลี่ยงอากาศเย็นอากาศแห้งแอร์ก็ต้องทำความสะอาดคอมเพรสเซอร์แอร์ดีๆอย่าให้มีสารระคายเคืองหรือตุ๊กตาในห้องนอนเนี่ยอย่าให้มีฝุ่นหรือแป้งอะไรต่างที่เก็บกักฝุ่นทั้งหลายอันนี้ยิ่งกระตุ้นให้มีน้ำมูกมากขึ้น
ถ้าจะเริ่มรักษาการมีน้ำมูกของเด็กควรเริ่มจากการไม่ใช้ยา
วิธีสมัยโบราณก็ง่ายๆค่ะอาจจะเอาว่านหอมแดงหรือหอมหัวแดงก็ได้ค่ะทุบแล้วก็ใส่ห่อวางไว้รอบๆเตียงเด็กมันก็จะมีน้ำมันหอมระเหยช่วยได้หรือถ้าเป็นเด็กโตมาหน่อยก็อาจจะมีน้ำร้อนอาจจะทุบหัวหอมลงไปก็ได้ค่ะให้สูดเอาไอระเหยแต่ต้องแน่ใจว่าไม่เกิดอุบัติเหตุเด็กปัดหรือไม่ร่วมมือจนเกิดการบาดเจ็บลวกได้
ส่วนยาลดน้ำมูกกับเด็กไม่ควรใช้ถ้าไม่จำเป็นครับ
จากประสบการณ์ที่ตัวเองใช้เนี่ยก็คือบอกแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าใช้ถ้ามันจำเป็นจริงๆคือลูกนอนไม่ได้เลยกระสับกระส่ายมากๆอย่างเงี้ยค่ะยอมให้ทานยาลดน้ำมูกได้สักวันละไม่เกินหนึ่งครั้งเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยถ้าหมอไม่ได้ประเมินก่อนบางทีการให้ยาลดน้ำมูกอาจจะทำให้เด็กใจสั่นหงุดหงิดกระสับกระส่ายได้
แต่สรุปแล้วสุดยอดวิธีกำจัดน้ำมูกให้ทารกทั้ง ห้า วิธีแบบที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
ถ้าแชร์ต่อต้องรู้ข้อจำกัดรู้ว่าอะไรคือจะเสี่ยงอันตรายหรือการใช้อุปกรณ์ต่างๆถ้าเกิดเปิดความดันสูงเกินไปอาจจะบาดเจ็บได้เพราะนั้นเนี่ยน่าจะระมัดระวังอย่าเพิ่งแชร์ต่อแล้วก็ควรที่จะได้รับการดูแลให้คำแนะนำหรือสอนในครั้งแรกในการทำเนี่ยโดยบุคลากรทางการแพทย์ก่อนนะคะอาจจะปลอดภัยกว่าค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม